อ่ะ คุยไปเลย คนทำยา ฮะ ทำยาไลฟ์สด ตำอีกแล้ว ยาครกที่ 3 ใครยังไม่ได้
ริดสีดวงลำไส้ ริดสีดวง
ใคร
ทวาร ริดสีดวงที่เป็นเลือด ปวดท้อง ท้องอืด ท้องเฟ้อ ต้องกินยา
เออ
ยาลูกแดง
จ้ะ สรรพคุณ
หาย
ได้ยินไหม ริดสีดวงลำไส้ ริดสีดวงทวาร
กินแล้วพวกปวดท้องอะ
ท้องอืดท้องเฟ้อ กินมากเป็นยาถ่าย กินน้อยเป็นยาระบาย ครกที่ 3 แล้วนะ
ใครปวดท้องนี่ กินเข้าไป 5 นาทีต้องหาย
ดูคนตามโฆษณาจะเห็นไหม
แต่ 5 นาทีไม่หายก็ให้ตบเลย
เอ้ย อย่าพูดอย่างนั้น
อย่า ปวดท้องนะ โรคปวดท้อง ปวดท้องนี่ 5 นาทีหายเลย
ปวดท้องแน่น ท้องจุก ท้องเสียบใช่ไหม เอา ใครอยากได้สั่งจองได้เลยนะ ครกที่ 3 แล้วเนี่ย สำหรับครึ่งปีเนี่ย